นครพนมฮือฮาหนัก พิธีครั้งก่อนถูก 53 เฮลั่นเมือง งวดนี้จับตา นักร้องดังขอได้เลขเด็ดชัดๆ งวดวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่ 15 เดือน 8 ปี 65 แน่นอนค่ะสำหรับวันดีๆก่อนวันหวยออกแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ในงวดก่อนหน้านี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 สมหวัง 53 เฮลั่นทั้งหมู่บ้าน และมาในวันนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง นักร้องคนดังมาร่วมแสดงมินิคอนเสิร์ต ถวายท้าวเวสสุวรรณคู่ ฮือฮาจุดขอได้เลขเด็ดชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณคู่สีทองและสีแดง หลังจากผู้มีจิตศรัทธาได้นำมาถวาย เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 65 ที่ผ่านมา ณ วัดรังสีญาติการาม ตำบลหนองญาติ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม และที่เด็ดไปกว่านั้นในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 65 เขาถูกเลข 53 ที่บังเอิญไปตรงกับเลขที่ของวัด เฮลั่นกันแทบทั้งหมู่บ้าน และที่สำคัญจากการเปิดเผยของคนในพื้นที่เขาบอกว่า ในงวดไหนวันไหนที่มีพิธีบวงสรวงและจุดเสี่ยงขอ มักจะยิ้มหวานไปตามๆกัน แน่นอนค่ะถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้สำหรับงวดที่จะถึงนี้เหล่าคนดวงดีดวงเฮงเขาก็ไม่ลืมไม่พลาดเด็ดขาด ที่จะขอกลับมาแก้บนและขอพร เพื่อหวังเฮงต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นก็คือนักร้องคนดังคุณเต๋าภูสินทร์ที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงถวายองค์พ่อทั้งสอง ในพิธีบวงสรวงแก้บน และก่อนกลับก็ไม่ลืมไม่พลาดที่จะตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อจุดธูปมงคลเสี่ยงขอเลขเด็ดเพื่อเอาใจแฟนคลับ ไม่ผิดหวังได้เลขสุดสวย 859 ชัดๆอีกรอบนะคะ 859 สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะของแบบนี้ก็แล้วแต่มุมมองและความเชื่อของแต่ละบุคคล และที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วย ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่เลขชุดนี้พี่น้องชาวนครพนม เขาขอจัดเต็มกันอย่างแน่นอน เพราะตามความเชื่อเขาบอกว่า ทุกครั้งที่มีพิธีบวงสรวง และจุดเสี่ยงขอเลขเด็ด มักจะสมหวังไปตามๆกัน แต่ก็อย่างว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู และถ้าเพื่อนๆสมหวังมีโชคมีลาภกันแล้ว ก็อย่าลืมแบ่งเงินไปทำบุญกันด้วยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ จะได้ปังๆเฮงๆจ้า สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ